ก่อนหน้านี้นะครับผมเทรดได้ประมาณนี้นะฮะก็ใช้เวลา กี่เดือนกี่ปีเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเทคนิคที่ผมใช้ประจำเนี่ย ผมใช้อะไรบ้างดู time frame อะไรเทคนิคไหนนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เรามาไปชมกันดีกว่าไป สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านและลูกเพจที่น่ารักทุกคนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคเคล็ดไม่ลับนะครับที่ทำให้ผมทำกำไรได้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคพวก Quickler พวกสายปั่นหรือเทคนิค Forex ต่างๆเนี่ยผมก็ใช้แนวทางการเช็คเทคนิคพวกนี้นะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าผมมีแนวทางให้เพื่อนๆเอาไปพัฒนาต่อยอดยังไงเนาะไปชมกัน เทคนิคที่หนึ่งนะครับก็คือการจัดการเงินทุนบริหาร Money Management อย่างจริงจังนะครับผมก็อธิบายตั้งแต่ว่าการ limit ว่าแต่ละออเดอร์ของเรานะครับจะเทรดไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอ่าอย่างเช่นว่าเทรดไม่เกินสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตที่เรารับได้นะครับก็ ต้องมีการตั้งอ่า daily loss limit ด้วยคือว่าขาดหยุดขาดทุนน่ะประมาณสักสามครั้งติดเขาเรียกว่า consecutive นะครับ loss หมายถึงว่าถ้าเราเทรดประมาณนี้เราจะให้ reward เราในการลงโทษของเราเนี่ยได้เท่าไหร่อย่างเช่นว่าติดลบสามครั้งติดก็จะลด position ลงหรือปรับไม่เทรดเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นต้นนะครับผมก็ประมาณว่าเราต้องอยู่รอดในตลาดด้วยการ money management อย่างจริงจังนะครับเป็นเทคนิคแรกที่เราควรจะ นำมาใช้ในการเทรด FTT นั่นเองนะครับผม เทคนิคที่สองนะครับก็คือการเลือก time frame และสินทรัพย์ที่เราถนัดมากที่สุดเลยนะครับ ทำไมเราถึงต้องเลือก time frame ที่เราชอบหรือที่สุดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา คุ้นชินและทำได้ง่ายและทำได้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างที่ผมทำนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ portfolio ที่ Olymptrade เขา generate มาให้นะครับผมก็อันนี้นะครับสินทรัพย์ที่ผมทำกำไรมากที่สุดก็คือจะมี ยู แคด อ่า เอ ยู ดี แคด นะครับ จี ยู อี ยู นะครับสามตัวเนี้ยผมทำกำไรได้ดีที่สุดเพราะว่ามันตรงจริตกับผมแล้ว time frame นะครับที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะครับก็คือ time frame อ่า จริงๆผมดู time frame ห้านาทีนะครับ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงผมดู time frame ห้านาทีแต่ระยะเวลาการเทรดผมเล่นสิบนาทีนะครับผมเปอร์เซ็นต์ที่ผมชอบทำกำไรมากที่สุดก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอะไรที่มันดีกว่า แปดสิบ ผมคิดว่า แปดสิบ อ่ะมันมันเสถียรกับคู่เงินปกติถ้าเราไปเล่นพวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม สามสิบ เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นๆอ่ะมันก็จะประมาณว่ามันหวือหวานะครับแต่ผมชอบเล่นประมาณเนี้ย แปดสิบ แปดสิบห้า นะครับมันดีนะครับผมและจำนวนเงินที่ผมเทรดบ่อยที่สุดคือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับอ่าเรา อันเนี้ยเทคนิคที่สองเนี่ยก็คือดูสินทรัพย์ที่เรา อ่าเทรดบ่อยที่สุดก็คือมาดูใน portfolio นะฮะทุกคนก็คนที่ดูไม่เป็นนะฮะมันจะมีตรงพายตรงนี้นะครับ อ่าประวัติการเทรดแล้วก็คลิกคลิกเข้าไปนะครับผมก็จะประมาณนี้นี่ อันนี้ก็คือ อ่า เทคนิคที่สองเนาะดูสินทรัพย์ดู time frame ที่เราบ่อยที่สุดเช็คตัวเองว่าเราชอบแบบไหนอ่าแล้วเราก็จะมาประเมินตัวเองได้ว่าเออเนาะเราควรจะเล่นคู่ไหน time frame อะไรระยะเวลาที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ประประเมินสถานการณ์อย่างง่ายนะครับอ่ะต่อไปนะครับเมื่อเราดู time frame แล้วอะไรแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมมาแชร์เทคนิคที่ผม อ่าเทรดบ่อยที่สุดก็คือการอ่านกราฟเทคนิคอย่างง่ายนะครับ ก็หมายความว่าเทคนิคที่เราใช้บ่อยนั่นแหละนะครับผมอย่างอันนี้ครับผมใช้ อาร์ เอส ไอ ค่า สิบสี่ มาตรฐานนะครับอันนี้ผมสอนบ่อยมากนะระบบนี้นะครับแล้วก็มี อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย สองร้อย ผมดูแค่นี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรมากนอกนั้นเนี่ย จะเป็นเรื่องของพวก price action นิดนึงจะดูเรื่องของ swing high swing high swing low อะไรพวกนี้นะครับก็จะดูประมาณว่าเอ๊ะมันเกิด low high หนึ่งหรือยัง low high สองเนี่ยเดี๋ยว สักตัวอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้ยังไม่เปิด อย่างเช่นว่าผมจะอยากเล่น อี ยู <coughs> คู่เงินเนาะ ตอนนี้ค่าเงินยังไม่เปิดนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปไปดูที่ Forex ก็ได้ สกุลเงินอ่ะ อี ยู อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวอันเนี้ยอันนี้ที่ผมเข้าออเดอร์นะอันนี้จุดจุดแชร์ออเดอร์เลยนะครับก็หมายความว่า ถ้าเราดู ถ้าเราเทรด FTT นะครับก็จะดู time frame ห้า ห้านาทีก่อนแล้วก็ดูว่า มันปิดประมาณไหนถ้าผมเล่นสิบนาทีก็ประมาณสองแท่งนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า อาร์ เอส ไอ oversold oversold แล้วเราก็ยังไม่ได้เข้าทันทีเนาะเราต้องรอให้มันปิดเขียวก่อนเพื่อยืนยันสัญญาณกลับตัวแล้วเราถึงจะตามแท่งสามแท่งสี่ได้อันนี้ตัวอย่างนะครับ ก็เทคนิคก็จะประมาณนี้ อ่ะ การดูก็หมายความว่าเนี่ยถ้าเราดูกว้างๆก็คือเราเราย่อเราย่อกราฟ เข้ามาให้มากที่สุดเพื่อให้เห็นภาพรวมก่อนแล้วเราจะรู้ว่า ก่อนหน้าเนี่ยราคาเนี่ยมาจากไหนก่อนอ่ะลงมาก่อนนะเราจะเห็นว่าลงมาก่อนไม่ต้องไม่ต้องย้อนดูกราฟเยอะอะไรมากมายนะฮะย้อนย้อนให้พอพอเราเห็นแค่หางตาก็พอละเนี่ยย้อยมาอ่ะเป็นขาลงมาแล้วไงต่อ ก็มาชนเส้นบริเวณ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย สองร้อยนะครับ ตรงอย่างเงี้ยครับถ้าผมดูจริงๆอ่ะผมจะดูแค่สองเส้นนี้ราคาผมไม่เกี่ยงเลยราคาเนี่ยปล่อยปล่อยมัน retrace ไป เราก็มาดูว่าเมื่อราคาทะลุไปเนี่ยเราก็มามาอ่ามารอ sell ที่ อี เอ็ม เอ สองร้อยเห็นไหมเมื่อทะลุ เมื่อทะลุ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยเนี่ยเรายังไงก็รอ buy รอ buy ที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยมันก็จะอย่างเงี้ยเสมอเลยอันนี้เทคนิคเสริมนะครับ ทีเนี้ยไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องอ่า scalping อะไรแบบขนาดนั้นนะครับเราก็แค่ดูว่าอ๋อตอนนี้นะฮะราคาเนี่ย ราคาเนี่ยกำลังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย สองร้อย เราเตรียม sell ดีกว่า ถ้าเราเล่น Fix Time นะครับ อ่าปกติผมเทรด Fix Time กับเพื่อนๆช่วงเที่ยงเนาะก็จะเล่นสองชั่วโมงก็นับเป็นเป็น Time Frame หนึ่งหนึ่งชั่วโมงไปก็จะประมาณสองแท่งนะครับอ๋ออีกสองแท่งก็น่าจะลงอะไรอย่างงี้แต่อันนี้มันเป็นโหมด Forex นะฮะผมก็เลยเล่นขึ้นไปเพื่อที่ เล่น scalping สั้นๆ น่าจะไปชน อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย สองร้อย นะอะไรงี้นะครับ ก็ดูได้หลายแบบ แต่เทคนิคก็ไม่ไกลไม่เกินกว่า Swing High Swing Low อย่างเงี้ยครับ พวกนี้จะเป็นอะไรครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก High เนาะ พวกนี้ก็จะเป็น High Low หนึ่งก็จะเป็น High Low สอง ก็ก็ไปตามลำดับขั้นบันไดนะครับ เทคนิคนี้ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ อันนี้มาแชร์เทคนิคกันเนาะ มุมมองนะครับ มุมมอง อ่า ต่อไปนะครับ เทคนิคที่สี่นะครับ อ่านข่าวได้แต่ไม่ต้องตามทุกข่าวนะครับ อย่างเช่นว่าวันนี้มี Non-Farm Non-Farm เอ่อ มันจะมาค่าดีมากเลยนะ ถ้าหากดีมากเราก็เล่นนะ สมมุติว่าเราเรามั่นใจแล้วก็เทรดไป แต่ก็ไม่จำไม่จำเป็นต้องตามทุกข่าวที่มันเป็นยิบย่อยนะฮะ เอาที่ข่าวใหญ่ๆ พวกอัตราดอกเบี้ย Non-Farm อัตราว่างงานอะไรพวกนี้ครับ ซี พี ไอ จี ดี พี อะไรพวกนี้ก็ตามได้ สนุกอยู่นะครับ อย่างเช่นว่าวันนี้อ๋อ Non-Farm ไม่แน่ใจ ค่าค่าตัวเลขออกมาไม่เยอะ ก็ พักเบรกไม่ต้องทำอะไรในเวลานั้นๆนะครับ แค่นั้นแหละนะครับผม ก็ข่าว อย่างที่ผมอัดคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วง Christmas Eve นะครับ ก็จะเป็นพวก แบงก์ต่างๆ เขาหยุดกันก็ไม่ไม่มีอะไรน่าเทรดมากนะครับ ก็มาเช็คได้อะไรที่มันเป็นข่าวๆใน Forex Factory ก็คือ Bank Holiday ทั้งนั้นนะครับ ก็มาติดตามกันอีกทีวันพฤหัสก็จะเป็นอัตราว่างงานนะครับ สองทุ่มครึ่งอย่างเงี้ย เราจะเทรดไหมก็อยู่ที่ว่าเรามองตัวเลขแบบไหนนะครับ อันนี้นะฮะอัตราว่างงานถ้าตัวเลขออกมาน้อยคือดีเนี่ยออกมาเยอะคือแย่เห็นไหมฮะ เนี่ยสองสี่สองคือแย่ อืมประมาณนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ความมั่นใจของเราจะเทรดหรือไม่เทรดก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เลือกแพลตฟอร์มโบรกเกอร์ที่ ตรงกับเครื่องมือเราหรือเทคนิคเรานะครับ อย่างที่ผมเล่น Olymptrade เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่งนะครับ ตัว Fixed Time Trading อะนะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง มัน มันสามารถ pending order ได้ทันทีแท่งถัดไป ไม่ได้ว่าเอ่อ ไม่ได้ว่าหมดอายุอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ต่างๆที่ ที่เราแปลกๆตาอย่าง Quickler อะไรเงี้ยเล่นได้ตั้งแต่ ห้า วิเล่นแบบโหมดเร็วก็ได้แบบ สะใจนะครับ หรือพวกพวกที่มันเป็น Composite นะทุกคน อ่าเลือกระยะเวลาเนี่ยระบบเร็วได้ตั้งแต่ ห้า วิไม่ใช่ ห้า วิอย่างเดียวนะ สิบห้า วิ สามสิบ วิ แล้วแต่เราจะ scalping เอาคือค่อนข้างยืดหยุ่นมาก อันนี้คือเครื่องมือหนึ่งที่ เอามา ใช้กับเทคนิคที่เราชอบ อย่างผมอะชอบตอนมันเปิดปิดแท่งใหม่ เสมอเลย เพราะว่าผมจะได้ state ที่ดีนะครับ ผมไม่สนใจว่าเอ่อผมไม่ชอบเทคนิคที่แบบอ่าต้องรอหมดอายุอย่างเดียว เพราะว่าบางทีมันคลาดเคลื่อนได้บ่อยและ repaint บ่อยสัญญาณน้อยเยอะ ผมไม่ชอบนะครับ อ่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้จากการเทรดก็คือเลือกโบรกเกอร์ให้ตรงกับจริตของเราหรือเทคนิคเราด้วยนะครับ เทคนิคที่ ห้า ก็คือรู้จักหยุดเมื่อแพ้ติดกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นทุกคนนะ ไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่าก็เป็นกันหมดนะครับ ก็ถ้าเราเทรดต่อเนื่องจนสภาพย่ำแย่ใจไม่ดีแล้วนะครับ โอกาสแพ้เราก็มีสูงมาก ดังนั้นเนี่ยควรจะเดินออกจากจอหรือไปทำอย่างอื่นเลย ไม่ต้องมาเทรดแล้ววันนั้น หรือหรือถ้าเรา cool down ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็กลับมาดูตลาดใหม่ แล้วก็มาเช็ค point ว่าเออเราอยู่ตรงไหนแล้วนะ เราจะควรทำยังไงวางแผนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าจิตใจเรายังกระวนกระวายอยู่ก็ไม่ควรเทรดเลยนะครับ ควรจะพักทันทีนะครับ เทคนิคนี้สำคัญนะ เป็นเรื่องของจิตใจนะครับ ต่อไปเทคนิคที่ เจ็ด นะครับ ฝึกจดบันทึกนะครับ ก็อันนี้นะฮะถ้าเราเทรดใน FTT เราจะจดบันทึกใน Excel นะครับ อย่างตารางอันนี้ที่ผมโชว์ให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างนะว่าเราเทรดตั้งแต่วันวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบอะเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงมี profit loss deposit withdraw ไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ใครอยากได้ไฟล์นี้ก็ทักมาเดี๋ยวจะส่งให้นะครับ ก็จะประมาณนี้เหตุผลประกอบการตัดสินใจด้วย ถ้าใครมีคอมเมนต์ก็ใส่ยิ่งดี จะช่วยให้เรารู้จุดจุด point ของเราว่าเอ้ยเราเทรดเสียเพราะนั้นเพราะนี้ แต่สำหรับผมอะผม skip skip ไปแล้วเพราะเพราะว่าอ่าผมจะดูที่ผลลัพธ์เสมอเลยอ๋อเราเสียเพราะอย่างงี้ๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลง detail ลึกนะ เพราะว่าผมค่อนข้างเทพแล้ว <laughs> ไม่ได้อวยตัวเองก็คือ ผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยละเอียด แต่ว่าผมก็ฝึกฝึกอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจดดีกว่าผมนะ จดละเอียดให้ยิบเลยนะครับ ดีแน่นอนฝึกพัฒนาไปนะครับ สรุปแล้วนะครับก็คือหัวข้อที่ผมมาพูดวันนี้ก็จะมีเทคนิค เจ็ด เทคนิคนะครับ ในการทำกำไรให้ได้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นี่โม้ไว้ก่อนนะ จริงๆผมก็เคยทำมาแล้ว หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จาก สิบ เหรียญเป็นพันเหรียญเป็นหมื่นเหรียญก็เคยทำมาแล้ว แต่อันนี้คืออยากจะมาอ่าทำให้มัน make sense มากขึ้นนะครับผมอยากไม่อยากทำคลิปที่มันหวือหวามากเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจ๊งกันเยอะนะครับ ก็เทคนิคอ่าสรุปหัวข้อก็จะมี เจ็ด อย่างนะก็จะมามี Money Management นะครับอ่า Time Frame แล้วก็บวกสินทรัพย์ที่เราถนัดนะครับ ก็ดูได้จาก Pie Chart ได้เลยนะครับ เทคนิคที่ สาม ก็จะเป็นเทคนิคเบื้องต้น หรือเทคนิคที่เราคุ้นเคย หรือจะเอาเทคนิคผมไปใช้ก็ได้ เทคนิคที่ สี่ อ่านข่าวเฉพาะจุดนะครับ เลือกเทรดเฉพาะข่าวที่เราอ่ามั่นใจแล้วก็เลือกแล้วก็ถอยออกมาในข่าวที่ตัวเลขไม่มั่นใจนะครับ เทคนิคที่ ห้า คือเลือกแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือหรือโบรกเกอร์ที่ตรงจริตตรงเทคนิคกับเรา อย่างผมก็เลือกเป็นอะไรครับ เปิดปิดได้เสมอแท่งอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้ เทคนิคที่ หก คือหยุดเมื่อแพ้ติดต่อกันนะครับ ก็คอนเซปต์หรือ consecutive ผมสอนไปที่แล้วล่ะนะครับ ให้ reward หรือให้ ลงบทลงโทษของเราด้วย เทคนิคที่ เจ็ด คือฝึกบันทึกบ่อยๆนะครับ ถ้าเป็นในศัพท์เทคนิคสาย quant ก็จะเป็น trade log นะครับ trade log ก็คือเก็บข้อมูลนู่นนี่มีมันจะมี Sharpe Ratio Win Rate อะไรพวกเนี้ย Drawdown พวกนี้จะละเอียดมากนะครับอันนี้ถ้าเรามาเทรดใน FTT มันจะไม่ไม่ได้เยอะขนาดนี้ เพราะเราไม่ได้สาย quant เนาะเราจะสายเทรดมือก็เก็บเฉพาะที่จำเป็นนะครับผมอ่ะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้เพื่อนๆต่อยอดและพัฒนาศักยภาพในการเทรดของเราให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะ เพื่อที่ไม่พลาดแนวทางการเทรดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
The dog doing? What the what the dog doing? What the dog doing? What the what the dog doing? Skip it bum da da ba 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 ba.